คุณพ่อของผมซื้อหัวขวานนี้มาในราคา 3,000 กว่าบาท หัวขวานขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ แต่ทำไมมันมีราคาแพงขนาดนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ นี่คือหัวขวานอเมริกาวินเทจ Plumb Anchor Brand Boy Scout Axe ถูกผลิตขึ้นในปี 1913 ถึง 1921 มีอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปี ที่ใบขวานจะประทับตาโลโก้ของ Plumb รูปทรงสมอ ซึ่งมันเป็นโลโก้ที่เก่ามากๆครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะประทับตา Fleur-de-lis ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของเหล่าลูกเสือนั่นเอง ขวานตัวนี้ถูกผลิตขึ้นมาให้กับเหล่าลูกเสือเนตรนารี เพื่อใช้ในการเรียนการสอนวิชาลูกเสือครับ นี่แหละวิชาลูกเสือที่ผมใฝ่ฝัน ตั้งแต่ที่ผมเรียนมา ผมได้จับแต่ไม้พลองครับ <laughs> เด็กๆชาวอเมริกันสมัยก่อนนะครับเขาใช้ขวานเป็นกันตั้งแต่เด็กๆเลย จากใบโฆษณาขายขวานนี้ในสมัยนั้นนะครับ จะมีการอธิบายถึงฟีเจอร์ต่างๆของตัวขวาน แล้วก็มีพ่อหนุ่มน้อยลูกเสือของเราเนี่ยกำลังสาธิตการใช้ขวานตัวนี้อยู่ ราคาของขวานนี้สำหรับลูกเสือนะครับแค่1ดอลลาร์หรือ 30 กว่าบาทเท่านั้นเอง เวลาผ่านไป 100 ปี มันกลายมาเป็น 3,000 กว่าบาทได้ไงครับเนี่ย